Love Compass ค่ะ คุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันรวิวรรณจินดานะคะ รวมไปถึงครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงกับ Love Compass ที่นี่ Love Radio 104.5 นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่ม เรามีรายการดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ การจัดการกับชีวิตต่างๆ หรือว่าการจัดการกับปัญหาต่างๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอกับที่นี่ Love Compass นะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะฟังทางอินเทอร์เน็ตนะคะ www.iradiofm.net หรือว่าจะฟังทางแอปพลิเคชันก็ได้ ติดตัวไปทุกที่เลยนะคะ รวมไปถึงคุณสามารถติดต่อสื่อสารกัน ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ 029386995 หรือว่าจะส่ง SMS มาที่ 4874789 รับรองว่าครูอ้อยได้เห็นทุกคำถามแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะพบกับครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงเจ้าของหนังสือเข็มทิศชีวิตเนี่ยนะคะที่จะมาตอบคำถามของคุณทุกคำถามแล้วรวมไปถึงแขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้คุณฟังกันนะคะว่า ปัญหาที่เขาเจอเป็นยังไงแล้ววิธีการจัดการเป็นยังไงนะคะและณปัจจุบันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงก่อนที่จะไปพบกับเขาเหล่านั้นเนี่ยนะคะตอนช่วงนี้มีเพลงเพราะๆให้คุณฟังกันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะสู่ชั่วโมงที่ 2 ของ Love Compass นะคะคุณผู้ฟังอยู่ที่ Love Radio 104.5 ค่ะทุกวันศุกร์ค่ะเรานอกจากจะมีเพลงเพราะๆให้คุณได้ฟังกันแล้วนะคะ ชั่วโมงที่ 2 เราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตหรือว่าเรื่องราวของการงานนะคะที่ครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะเจ้าของเข็มทิศชีวิตนั่นเองนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวรวมถึงมีแขกรับเชิญของเราที่จะมาเล่าเรื่องราวรวมทั้งครูอ้อยนะคะจะวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็บอกถึงกลยุทธ์ในการที่ ปรับเปลี่ยนชีวิตหรือปรับเปลี่ยนความเข้าใจของเราเนี่ยนะคะต่อมุมมองเรื่องนั้นๆให้เราว่าเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังที่ติดตามมาทุกวันศุกร์ก็คงจะพร้อมแล้วนะคะสำหรับครูอ้อยวันนี้สวัสดีค่ะครูคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงเข็มทิศชีวิตนะคะ ครูอ้อยอะค่ะอ่านทุก SMS ที่คุณผู้ฟังส่งมานะคะ แล้วก็รวบรวมทุกๆคำถาม เอาไว้มาตอบคุณผู้ฟังอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่พวกเราทุกคนส่งข้อความมาว่าเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเอง แล้วมันดีมากๆยังไง เป็นกำลังใจให้ครูอ้อยอะค่ะ ขยันมาพูดทุกๆวันศุกร์เลยนะคะ
ค่ะ
ฝ่ารถติดมาเจอกับคุณผู้ฟังนะคะ ดีใจมากๆ คุณผู้ฟังหลายท่านบอกว่าครูอ้อยทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินได้
ค่ะ
ตอนนี้พอเป็นหนี้พ่อแม่ลูกก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกับแฟน ในบ้านก็ไม่สงบสุข ไหนคนจะบอกว่า บ้านรวยไม่มีความสุข บ้านจนมีความสุข
อืมอืม
ตอนนี้จนมากเลย แล้วก็ไม่มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนะ
ไม่มีความสุขด้วย
ข้อแรกก็คือว่าเราอาจจะต้อง ละความเห็นที่คิดว่าความรวยไม่ดีจริงๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารวยหรือจน มันอยู่ที่ว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีหรือว่ามีความสุขหรือไม่มี
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญญาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนมีปัญญาค่ะ ยามที่เรา ยังไม่รวยอ่ะเราก็มีความสุข
ค่ะ
ยามที่เรารวยแล้วเราก็มีความสุขเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญน่ะคือการมีปัญญาก่อนหนึ่งพอเมื่อเกิดปัญญาแล้วอ่ะความสุขก็จะตามมา
อืม ค่ะ
ความสุขตามมาความสำเร็จเท่าที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
ทั้งความสำเร็จภายนอกและความสำเร็จภายในของเราเนี่ยก็จะตามมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ อา
วันนี้ค่ะครูอ้อยมีเรื่องราวของผู้ชายนะคะหนุ่มหล่อคนหนึ่งค่ะเป็นผู้บริหารองค์กรเป็น
ค่ะ ค่ะ
นักวิชาการมาก่อนนะคะที่สามารถก้าวข้ามเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะคิดว่า
ค่ะ อืม
เนี่ยฉันมีแฟนที่เที่ยวทุกคืนเลย
ค่ะ
ออกไปเที่ยวเตร่ผู้ชายที่เขาออกไปเที่ยวเยอะๆเนี่ยเขาคิดยังไง
อา
วันนี้เราลองมาฟังใช่ค่ะต้นตอเลยนะคะ
เหรอคะ โอ้โฮ มีจากปากตัวจริง <laughs> โอเคค่ะ
ใช่จากปากนักเที่ยวตัวจริงนะคะ สวัสดีค่ะคุณอ้นกนิษฐ์สวัสดีอ้นค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับสวัสดีคุณผู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้น
ค่ะ
ฟังครับ
ค่ะ อ้นอุ้ยอยากฟังละสิว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
อ้นตอนที่หนุ่มๆอ่ะเขาไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบอ้นเล่าให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวเล่าเรื่องของตัวเองค่ะ
อ๋อ
คะ
คือเรียกได้ว่าผมนี่แบบแสบมากทีเดียวนะครับ
โอ้แสบมากเลย
ก็คือ ทำงาน5 วันนะครับผมก็จะเที่ยวอยู่3
ค่ะ
วันครับ
ค่ะ
เที่ยวกลางคืนนะครับแล้วก็จะถึงเที่ยวอย่างมีคุณภาพคือเที่ยวถึงตี
ค่ะ
4
โอ้เที่ยวยังมีคุณภาพแล้วเช้าไปทำงาน
แล้วเช้า ก็ไปทำงานคือวงจรชีวิตเป็นอย่างนี้ประมาณอยู่2
ค่ะ
ปีครับก็
ค่ะ
ร่างกายก็แย่การเงินก็แย่คือแย่ทุกอย่างหมด
อา อา ค่ะ
ครับ
แล้วตอนที่เที่ยวนี่คิดยังไงคะตีสี่นี่โอ้โหสุดยอดมาก
อืม
คือก็ไปเรื่อยครับจนคือตอนนั้นผมพอตอนหลังผมถึงมารู้ว่าเราไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้
อืม อา
จะรู้สึกเหงาจะรู้สึก
อา
ไม่เคารพตัวเองคือมีความรู้สึก
ค่ะ
หลายอย่างที่เรารู้สึกไม่อยากอยู่กับตัวเองคนเดียวอยู่ไม่ได้เลย
อาคืออยาก ไปหาความสุขข้างนอก
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ชัดเจนเลยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิ่งออกไปภายนอกเสมออะเพราะว่าเราทนตัวเองไม่ได้
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอะเราไม่ได้แก้ไขหรือจัดการอาจจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ครับ
เงินเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว
ค่ะ
หรือความรู้สึกบางอย่างที่มันทิ่มแทงใจ
อืม
ทำให้เราต้องวิ่งหาบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
คะอ้น แล้วตอนนั้นผลที่เกิดขึ้นกับชีวิตเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างแย่คือจะเรียกว่าคือผมก็มีเงินเข้ามานะครับแต่ก็หมดไปกับเรื่องพวกนี้ตลอดเคยไปหมดไปเปิด
ค่ะ อา อา
member ไปอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายจนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นผลมันตามมาคือมีหนี้บัตรเครดิตสะสมเข้าสะสมเข้า
อา ค่ะ ค่ะ
จนแบบแทบแย่เหมือนกันฮะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะสาวๆที่สงสัยว่าเวลาผู้ชายเขาเที่ยวค็อกเทลเล้ากินเหล้ากับตีสี่มีสาวนั่งอะไรเยอะแยะ
อืม อาเข้าไปทำไม
เขาไปทำไมนะคะ
อืมนี่เอง
ครับ
ค่ะ คือผลนอกจากมีเรื่องมีผลเรื่องการเงินค่ะคุณอ้นเรื่องการงานมีผลไหมคะ
การงานก็ถามว่ามีผลไหมก็มีผลคือ ถ้าเอาแบบคิดกันแบบปกติคือผมไม่สามารถมีสมาธิทำงานได้อย่างเต็มที่ครับเพราะว่ากลับมาตีสี่แต่ว่าด้วยความที่มันยังต้องทำงานแต่ว่าถามว่างานมันออกมาดีไหมก็ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเรายังยึดคำว่าเราต้องรับผิดชอบยังไงก็ต้องมาแต่ว่าสุดท้ายผลที่ลึกๆที่มันกับตัวเราเนี่ยคือเราแย่ทั้งสุขภาพกายสุขภาพการเงิน
ค่ะ อ่า เอานั่นน่ะสิ ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เห็นว่าเราเป็นแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่าแบบ โอ้เหรอมันก็เป็นคนแบบนี้แหละมันก็เที่ยว
อ่า อ่า
มันก็ดีหน่อยว่ามันมารับผิดชอบมาทำงานแต่ว่า
อืม
ถามว่างานดีไหมก็มันก็ไม่ได้ออกมาดีนักอย่างที่ถ้าเราทำได้เต็มที่มันจะน่าจะดีกว่านี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่อ้นนะคะเป็นคนเก่งมากเป็นนักวิชาการที่เก่งฉลาดปราดเปรื่องหล่อมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอ้นเล่าสักนิดนึงค่ะว่าตอนนั้นงานที่ทำอ่ะกรอบจำกัดตอนที่ครูบอกว่าอ้นนี่มันไม่ใช่วิถีของเรานะตอนนั้นกรอบจำกัดในความคิดเกี่ยวกับเรื่องงานที่
ครับ
comfort zone อ้นเล่าสักนิดนึงได้ไหมคะเพราะคุณผู้ฟังคงมีเยอะเลยที่อยู่ใน
ครับ
comfort zone ของตัวเองนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับคือผมทำงานในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบราชการนะครับก็ผมก็จะคิดเสมอว่าแบบ
ค่ะ
เราคงทำงานตรงนี้แหละไม่สามารถจะไปไหนได้หรอกเพราะว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราเรียนมาเราคิดมามันอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับราชการเราไม่สามารถจะไปข้าม
อ่า
field ไปเอกชนหรือไป
อ่าอ่า
field งานอื่นได้ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้แหละโอเคละ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ รวยหรือไม่ได้ก้าวหน้าแต่ว่าเราก็ยังมีทำอยู่โดยที่มันมีอยู่คำหนึ่งที่เราจะใช้จะเรียกว่าสะกดจิตเองก็ได้คือ
อ่า ค่ะ
เราทำเพื่อประโยชน์ ส่วนรวมนะเราทำงานราชการเนี่ย
อ่า คือรับใช้ประเทศชาติละ
เราอาจจะใช่เราอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ว่าคนอื่นได้หน่อยก็โอเคไม่เป็นไร
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็ทำให้เราอยู่ตรงนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วค่ะเราอ่ะสามารถทำตรงนั้นได้ถ้าเราอ่ะทำเต็มที่อย่างสุดฝีมือนะคะแต่ถ้าเราอ่ะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังเหมือนสะกดจิตตัวเองแบบอ้นว่าแล้วว่าอันเนี้ยทำเพื่อประโยชน์คนอื่นนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เออเออ
ในจริงๆแล้วดูไปลึกๆอ่ะมันไม่ได้ทั้งประโยชน์เราและประโยชน์ท่านนะคะประโยชน์
อืม
ใช่ครับ
ตนก็ไม่ได้ประโยชน์ท่านก็ไม่ได้เนาะอ้นเนาะ
อืมอืม ค่ะ
ใช่ด้วยคำอ้างเนี้ยครับ
ค่ะ
วันทั้งวันผมก็ไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่เท่าไหร่หรอก
อ่า
เปิด Facebook ทำนู่นทำนี่คือทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานนักสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาเราก็จะมี
ค่ะ อ่าอ่า ก็คือถ้าไม่ได้ทำงานเต็มที่อืม
ทำไม่ได้เต็มที่ยกเว้นว่าโอเคมีเร่งมาเราก็จะทำแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยเร่งตัวเองบีบตัวเอง
อ่า ค่ะ
แต่ถามว่าเราคิดที่จะทำงานให้มันพัฒนาขึ้นได้ดีกว่านี้ไหมเราก็ยังเสียดายโอกาสว่าจริงๆเราทำได้ดีกว่านี้นะเราก็จะมีคำนี้ออกมาตลอด
อืมอืม ค่ะ อ่า
ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะคนในโลกอ่ะเป็นสิ่งนี้เยอะมาก
ค่ะ
ครูอ้อยจะพูดเสมอนะคะว่ามนุษย์ในโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะมีความแปลกแยกทั้ง4แปลกแยกที่1คือแปลกแยกกับงานที่ตัวเองทำคือไม่รู้ว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่ามีข้ออ้างเหตุผลสารพัดที่จะทำอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้รักไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อจะทำเป็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเรานะคะ
ค่ะ
สองเนี่ยก็จะแปลกแยกกับคนรอบตัว
ครับ
ก็คืออยู่กับคนแต่ก็เล่นโทรศัพท์เล่น Facebook อะไรไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับคนรอบตัวนะคะ
ค่ะ
อันที่3คือแปลกแยกกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาจจะไปเที่ยวก็คือเปลี่ยนที่กินเหล้าหรือเปลี่ยนที่เล่น Facebook เปลี่ยนที่ดูทีวี
อืมอืม
หรือนานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้เงยหน้าขึ้นแหงนมองดูฟ้าไม่ได้เห็นพระจันทร์ครั้งล่าสุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่4คือแปลกแยกกับตัวเอง คือทนไม่ไหวเลยที่จะรู้ว่าตัวเองคิดอะไรหรือรู้สึกอะไร
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง อ้นนะคะ เข้ามาในห้องเรียนเข็มทิศ
ค่ะ
อ้นน่ะได้กลับมาเห็นพระจันทร์เป็นครั้งแรกเนาะอ้นเนาะ
ครับ
<laughs> ยังไงคะคุณ
ใช่
ค่ะ
อ้น
คือต้องบอกว่าพอหลังจากที่เรียนกับครูอ้อยครับผม
ค่ะ
มีความสุขง่ายกับธรรมชาติขับรถเห็นพระจันทร์ก็รู้สึกมีความสุขทุกเช้าอะครับผมจะตื่นมาถ่ายรูปพระอาทิตย์เก็บไว้เป็นแบบคอลเลคชันพระอาทิตย์ขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ โอ
โอ้
แค่
้
มันขึ้นทุกวันมันเหมือนแต่มันสวยของมันทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่เห็นได้ชัดเลยว่าเรา ไม่ได้แปลกแยกกับธรรมชาติเราอยู่
ค่ะ
แล้วรู้สึกมีความสุขกับมันในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ ค่ะตอนที่คุณอ้นเข้ามาเรียนในห้องเรียนเข็มทิศเนี่ย ได้ไปเห็นอะไรคะได้ไปเห็นอะไรในตัวเองคะ
สิ่งที่ผมรู้สึกที่เห็นก็คือว่าช่วงเด็กๆอะครับผมจะ
ค่ะ
ด้วยที่คุณแม่เป็นข้าราชการแล้วก็เราก็อยู่ในครอบครัวราชการ
ค่ะ อ่า
แม่ก็จะสอนเราให้เป็นคนดีก็คือว่า
อืม
ไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้ก็ได้นะไม่ต้องแบบเราอาจจะไม่ต้องรวยมากแต่ว่า
ค่ะ อ่า
ให้เราเป็นคนดีให้เราซื่อสัตย์ไว้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ยึดตามที่แม่สอน
อืม
ทีนี้ หลายๆเหตุการณ์ซึ่งเราทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะอ๋อเราไม่ต้องรวยใช่ไหม
อืม
เราไม่ต้องหาเงินใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
ลึกๆเราก็อยากได้ของนะอย่างไปเดินห้างกับแม่
อ่า อ่า
แม่ชุดเนี้ยสวยอยากได้
ค่ะ
แม่ก็จะคำนี้เลยเอาไว้ก่อนลูกแม่ยังไม่มีเงิน
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ก่อนลูก
ค่ะ
คำนี้เป็นคำที่ผมติดมาใช้กับตัวเองในเกือบทุกงานในเกือบทุกโอกาส
ค่ะ อ่า
ที่เวลาจะมีโอกาสดีๆอะไรดีๆเข้ามาผมก็จะ
อืมอืม
เอาไว้ก่อนละกันเรายังไม่พร้อมเอาไว้ก่อนละกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ทำให้เราปฏิเสธ มีงานหรือมีโอกาสเข้ามาผมก็จะปฏิเสธ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ
แล้วเวลาไปทำงานก็ทำฟรีด้วยใช่ไหมคะอ้น
ทางงานฟรีขอให้บอกครับ
<laughs> ดีจัง
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะไรนะคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือผมเคยไปประชุมครับแล้วก็ ทางหน่วยงานที่ไปประชุมเนี่ยเขาก็ให้เงินค่าเบี้ยประชุมมา
ค่ะ ค่ะเบี้ยประชุมอ่า
ซึ่งผมรู้สึกแบบเอ้ยผมก็ทำงานอันนี้แล้วผมไม่จำเป็นต้องได้เบี้ยประชุมก็ได้มั้งผมก็ปฏิเสธไม่รับไม่เอา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งผมพอกลับมานึกย้อนคิดอีกทีว่าจริงๆแล้วมันเป็นเงินที่เราก็ควรจะได้ส่วนเราจะเอาไปใช้ยังไงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องรังเกียจปฏิเสธไปเลยว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ซึ่งอันนี้มันเกิดคอนฟ lict ในใจว่าจริงๆอ่ะเราอยากได้แต่เราต้องการเป็นคนดี
ค่ะ อืมแต่เราปฏิเสธ
คนดีคือต้องปฏิเสธเงินไว้ก่อนอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ครูอ้อยลองบอกให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงไหมคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังสังเกตไหมคะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่งานฟรีอะคิดออกทำให้คนอื่นรวยแต่ทำให้ตัวเองอ่ะรวยหรือมีชีวิตที่มั่นคงไม่ได้
<laughs> ค่ะ
หรือว่าพอได้สิ่งดีๆมาต้องทำให้มันหายไป
อ่า
ครับ
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำๆอะค่ะมันเป็นการแสดงว่ามันเกิดจากรากภายในใจของตัวเองซึ่งมันเป็น
ค่ะ
internal conflict นะคะคือเป็นความขัด
ค่ะ
ครับ
แย้งคือด้านหนึ่งอ่ะก็จะอยากรวยอยากมีสิ่งที่ดีๆเพื่อให้มี
ค่ะอ่าค่ะ
ใช่ครับ
อิสรภาพจริงๆแล้วอะค่ะคนเราอ่ะเหตุผลที่อยากให้มีฐานะที่มั่นคงอะค่ะมันคือความหมายของอิสรภาพว่าเราอยากทำงานเมื่อไหร่เราก็จะได้เลือกทำได้
ค่ะ ค่ะ
กับใครที่ไหนอยากไปไหนอยากใช้ชีวิตอย่างไรอะมีอิสรภาพในตรงนั้นมากกว่านะคะซึ่ง
อืมค่ะ
ครับ
พอเราอะไปปฏิเสธ สิ่งที่ดีๆที่เราจะได้รับอะมันทำให้เหมือนกับเราอะปฏิเสธอิสรภาพให้กับชีวิตตัวเองกลายเป็นต้องทนทำงานกับคนที่เราไม่ชอบ
อืม ค่ะ
ออกไปทำงานในวันที่เราไม่ได้อยากไป
ค่ะ
ทำงานในจุดที่เราไม่ชอบกับคนที่เราไม่ชอบแล้วไม่สามารถดูแลคนที่เรารักได้วันที่ครูเจออ้นนะคะ
อืมอืม
ครูทำทรานส์ให้ก็คือการนอนผ่อนคลายลงไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ้นน่ะได้กลับไปเห็นทุกด้านในชีวิตของตัวเองเลยใช่ไหมคะอ้น
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ได้เห็นได้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เป็นเราวันเนี้ยด้วยความเชื่อที่เราไปเชื่อไว้ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีเงินแต่พอครูทำให้เห็นนะ
อืม ค่ะ
การที่เรามีเงินเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูแลคุณแม่ได้อย่างดีดูแลคนรักได้อย่างดี
อา ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะมีการทำเขาเรียกว่าเหมือนแบบทำให้แม่รู้สึกผิดแย่เหมือนกับเราเวลาที่แม่จะขอตังค์เราก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วเราก็จะบอกแม่ว่าแบบไม่มีตังค์หรอกแล้วก็จะทำแบบทำรู้สึกให้แม่รู้สึกว่าแย่ว่าการที่แม่ขอเงินนะฉันเราก็รู้สึกแย่เราไม่มีตังค์แต่วันเนี้ยเราจะรีบรีบให้เขาก่อนเลยก่อนที่เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่มีเงินนะแต่ว่าเนี่ยเราต้องรีบทำให้เขารู้สึกว่า
อืมอืม อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราดูแลเขาได้อย่างดี
ค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ฟังทันทีอะค่ะที่เราอะหยุดปฏิเสธสิ่งดีๆที่เราได้รับมาในชีวิตนะคะอ้นอะกลับไปคลี่คลายปมในใจของตัวเองวันที่เด็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเล็กคนนั้นชี้ชุดซูเปอร์แมนหรือชุดอะไรนะคะอ้น
<chuckles>
ครับชุดทักซิโด้
ชุด
อ
หล่อๆ
ทักซิโดนะคะชุดทักซิโดตอนที่เขาเป็นเด็กตัวเล็ก
าๆๆ ค่ะค่ะ
แล้วชี้ชุดทักซิโดบอกแม่ว่าแม่อ้นอยากได้ชุดนี้
ค่ะ
แม่ในตอนนั้นเนี่ยพูดโดยไม่ได้รู้ตัวว่าเอาไว้ก่อนเถอะลูกเราจนเราไม่มีเงิน
เออๆ ค่ะค่ะ
เด็กคนนั้นนะคะไปจำเฟรมกรอบความคิดว่าเราจนเราไม่มีทุกอย่างต้องเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ
แล้วมันทำให้เขาอ่ะเหมือนกับลงโทษตัวเองแล้วลงโทษแม่ไปด้วย
ค่ะ
ว่านี่ไงคุณสอนฉันมา
ครับ
อื
ฉันเป็นแบบนี้ไง
มๆๆๆ
พอวันที่แม่บอกว่าอ้นพาแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหน่อยอ้นก็บอก
อาๆๆตอบกลับคำเหมือนกันเลยเออ
ตอบกับคำเดียวเลยใช่ไหมคะอ้นว่า
ไม่ว่างไม่ว่างไม่มี
เอ
ไม่ว่างไม่มี
เงิน ยังไม่
อๆ
เงินยังไม่พร้อมเอา
พร้อม
ว้าว
ไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับเอาไว้ก่อนเหมือนกัน
พอ ใช่ไหมคะอ้น
อืม
ซึ่งมันเจ็บปวดมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ครับ
เรามา เรื่องราวอ่ะมันดีมากแต่เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณอ้นต่อในช่วงหน้านะคะหลังจากพักไปเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านผู้ฟังคะหลายคนคงใจจดจ่อค่ะอยากทราบเรื่องราวคุณอ้นเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเล่ามาถึงตรงที่เราโอ้โหหลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกนี้ก็ได้นะคะทำงานแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ครับผม
เออไม่รับโอกาสก็ได้ไม่เอาเงินก็ได้เรามีความรู้สึกว่าเราทำ อะไรนะเราเป็นคนดีเราไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ก็เราทำงานรับเงินเดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณอ้น
ใช่
ใช่ครับ
เราคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เรารู้สึกผิดที่จะบอกค่าตัวของตัว
ใช่ครับ
อ่า
เอง รู้สึกผิดที่จะให้คนอื่นน่ะดูแลเราอย่างดี
ครับ
คุณผู้ฟังคะ เราทุกคนนะคะสื่อสารกับโลกว่าโลกอะควรจะปฏิบัติกับเราอย่างไร ถ้าคุณผู้ฟังอะสื่อสารว่าของฉันน่ะไม่ต้องมาดูแลฉันหรอก ฉันน่ะทำฟรีตลอด โลกอะค่ะก็จะจัดตามนั้นมาให้ แต่เราทุก
อืม
ครับ
คนนะคะมีพ่อแม่ที่เราต้องดูแล
ค่ะ
มีครอบครัวที่เราต้องการสร้าง
ค่ะ
ครูอ้อยนะคะ จริงๆแล้วพูดกับอ้นอะแรงมากนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใช่ไหมคะอ้นเราทำเทคนิคกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าอ้นทนไหวไหมกับการที่แม่ถ้าเกิดเขาไม่สบายแล้วเขาไม่ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม อืม
หรือแฟนผู้หญิงที่เรารักอะเราไม่ได้ไปขอเขาแต่งงาน
ค่ะ
พ่อแม่เขายกให้คนอื่นไปโดยที่เราต้องเจ็บ
ค่ะ
ครับ
ปวดเพราะเราไม่มีเงิน
ค่ะ
เป็นแรงกระตุ้นให้อ้นอ้นเล่าสักนิดได้ไหมคะว่าแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงในชีวิตอ้นนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนเป็นหนังคนละม้วนคน
อืม
ละตอนต้นกับที่คุณผู้ฟังฟังมานะครับก็คือ
ค่ะ
ผมก็พอหลังจากที่ครูทำเทคนิคเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ผมต้องกลับมาเซตคือการเซตเป้าหมายให้เห็นเป้าหมายเลยว่าเราจะมีชีวิตยังไงหลังจากนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องการที่อย่างที่ครูพูดคือเราต้องการดูแลแม่ให้ดี
ค่ะ
เราต้องการที่จะ มีคนรักดูแลคนรักให้ดี
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองก็คือเริ่มที่หนึ่งก็คือการที่เริ่มเปลี่ยนงาน
ค่ะ
หามีงานที่มีโอกาสที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมการเลิกสุราเนี่ยผมก็เลิกอย่างเด็ดขาดมาเกือบ
อา ค่ะ
3-4 ปีแล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็เริ่มเคารพตัวเองมากขึ้นที่ในสิ่งที่เราเริ่มเป็นตัวเราจริงๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตอนนี้ก็คือปลดหนี้ทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะ
อืม
ทำตามเป้าหมายอย่างที่เคย บอกครูไว้ในห้องเรียนเข็มทิศนะครับ
ค่ะแล้วตอนเปลี่ยนงานนี่คุณอ้นยังไงคะคือพอคิดว่าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย
ก็เป็นจังหวะแบบผมก็เห็นตำแหน่งที่ผมต้องการอยากสมัครพอดี
อา ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ครูสอนว่าโอกาสจะมาเมื่อต่อเมื่อเราลืมตามองเห็นมันจริงๆ
อา
พอผมเห็นผมก็สมัครแล้วก็
ค่ะ
เต็มที่กับมันแล้วก็สอบเข้าไปโดยที่
ค่ะ
เรียกว่าทำเองคนเดียวแบบไม่ต้องไปวิ่งหาใครให้ใครช่วย
ค่ะ ไม่ต้องมี connection ใดๆอืม
ไม่มีครับก็วิ่งไปสมัครสอบแล้วก็บอกกับตัวเองอย่างมั่นใจเลยว่าเราจะได้งานตำแหน่งนี้แน่นอน
ค่ะค่ะ
ค่ะพวกเราลองคิดดูนะคะ ความมหัศจรรย์ เลิกเหล้านะคะใครที่บอกว่าการเลิกเหล้าเนี่ยมันยากครูอ้อยอะค่ะมีลูกศิษย์นับไม่ถ้วนเลยที่เลิกเหล้าอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วก็เลิกมาเป็นเวลาหลายปีแล้วด้วยอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ง่ายดายนะคะ
ค่ะ
หันหลังให้กับการกินเหล้าการเที่ยวกลางคืนอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
เลิกจากชีวิตเดิมๆลุกขึ้นมารวยประสบความสำเร็จเลิกเหล้าเลิกเป็นหนี้เลิกเที่ยวเลิกขมขื่นกับชีวิตนะอ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาแบบอะไรก็ได้เราคู่ควรในสิ่งที่
ใช่ครับ
ค่ะ
ดีที่สุดเป็นแฟน
ค่ะ
ครับ
ที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์นะเป็นลูกที่ดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วย
อา ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนะคะอ้นเป็นผู้บริหารองค์กรระดับประเทศที่สำคัญมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ้นก็เคารพตัวเองเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ก็ด้วยความที่เรามีเจตนาดีต่อประเทศชาติอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะทำจากที่นี้
ค่ะ ค่ะ อา
อย่างที่ครูก็สอนในห้องเรียนว่าเราก็ต้องทำตัวเองให้เราดีด้วยก็คือเราจะต้องทำตัวเราให้เฟิร์ม
ค่ะ
ให้พร้อมรอรับกับโอกาสที่มันใหญ่ขึ้น
อืมอืมค่ะ
ทุกๆวันก็จะมีความท้าทายใหม่เข้ามาเสมอแต่ว่าผมก็จะเชื่อเหลือเกินว่าจริงๆความท้าทายเหล่านั้นมันจะทำให้เราก้าวข้ามขึ้นไปในจุดที่สูงขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ อืมอืม
อืม
ค่ะตอนนี้ชีวิตรอบตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวกับคุณแม่นะคะแล้วก็
ครับ
ในด้านความรักเป็นยังไงคะ
ดีครับ เมื่อก่อนผมไม่ได้อยู่ที่บ้านเขาก็คือจะแยกออกมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
คนเดียวอยู่หอพักเพราะว่าก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนลึกๆที่เราจะทำให้แม่รู้สึกว่าตอนเด็กๆคุณแม่ไม่ได้อยู่กับพ่อเราก็ทำให้แม่รู้สึกโดดเดี่ยวเรารู้สึกโดดเดี่ยว
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เราก็กลับมาทำคล้ายๆกันคือเสาร์อาทิตย์เรากลับไปบ้านเยี่ยมบ้านแม่ทีแม่ก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาบ้านสักทีเราก็จะหาข้ออ้างว่างานเยอะรถติดไม่มีเวลากลับมันลำบากมันเหนื่อยแต่ตอนนี้ผมก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านไปอยู่กับแม่ไปดูแลท่านแล้วก็
อืมอืมอืม ค่ะ อาค่ะ เออๆๆ ค่ะ ค่ะ อื มอืม
ได้การได้กลับไปบ้านทุกวันก็เห็นเลยว่ามันเปลี่ยนคือท่านก็สดใสขึ้นรู้สึกแข็งแรงขึ้นแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
รู้สึกท่านก็มีแบบมีความสุขขึ้นที่แบบเวลาเห็นเรากลับมาบ้านทุกวันอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
โห
ก็ ถือว่า เปลี่ยนชีวิต
สุดยอดมากๆใช่
ในห้องเรียนเข็มทิศทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตไปอีก
ค่ะเปลี่ยนชีวิตทุกมิติเลยไหมคะทุกมิติเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆในชีวิต
แง่มุมหนึ่งในด้านหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคิดว่าถ้าอาจจะไม่เจอครูนี่ผมอาจจะไม่เปลี่ยนงานแล้วก็อยู่เป็นนักวิชาการแบบ
<laughs> อา
อยู่ไปวันๆทำงานไปวันๆแบบนั้นซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันขาดความกระตือรือร้นแล้วก็ขาดจิตวิญญาณที่จะมีชีวิตอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อ้นเป็นอีกหนึ่งในความภูมิใจมากๆนะคะที่ครูแบบภูมิใจในตัวอ้นแล้วก็ปลื้ม
ว้าว ค่ะ
ครับ
อ้นมากๆอะค่ะพวกเราลองคิดดูสิคะว่าจากเมื่อก่อนเราคิดว่าเราเป็นคนดีเราปฏิเสธเงินแต่เราอะกลับทำร้ายชีวิตตัวเองในทุกๆทางรวมทั้งทำร้ายตัวเองและคนที่เรารักด้วยแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันเนี้ย พวกเราหลายคนอะอาจจะเคยเป็นคือเหมือนกับรักคุณพ่อคุณแม่แต่คุยกับท่านไม่ได้
ค่ะ
คุยกันคำสองคำก็เริ่มกินหัวกันละ
อืมอืม
เริ่มทะเลาะโมโหหงุดหงิดสร้างปมให้ซึ่งกันและกันจะต้องเดินหันหลังกลับมาวันนี้ค่ะพวกเราอ่ะพอเราเข้าใจท่านนะคะเราจะท่านก็ยังจะอาจจะสร้างปมให้เราโดยไม่ได้ตั้งใจบ้างอะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เราจะไม่เก็บมันมาเป็นประเด็นที่เจ็บปวดหรือว่ามาทำร้ายตัวเองเราก็จะเข้าใจแล้วปล่อยมันไปได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วคนแต่ละคนนะคะสิ่งที่ครูภูมิใจคือทั้งคนฟังรายการนี้แล้วก็คนที่ติดตามทำตามขั้นตอนเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่พอเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะเราจะเคารพตัวเองได้ว่าเราก็เป็นคนที่ใช้ได้นะ
ค่ะ อืม
การเคารพตัวเองทุกครั้งอ่ะมันเหมือนเราตบไหล่ตัวเอง
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ได้ว่า ทำดีแล้วล่ะ
อา
เราก็เจออะไรมาเยอะมากวันนี้ค่ะครูอยากจะชวนพวกเราอะค่ะเหมือนกับกอดตัวเองสักนิดตบไหล่ตัวเองสักนิดว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเราก็ทำเต็มที่แล้วมันก็ดีมากๆแล้วนะ
ค่ะ
จากวันนี้ไปอ่ะมันจะดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะอ้นว่าไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าพวกเราทุกคนทำกันได้แล้วใครที่คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ผมเชื่อเลยว่ามันเปลี่ยนได้ถ้าเราเข้าไปยอมรับตัวเราเองจริงๆว่าสิ่งที่เราเป็นในวันนี้มันเป็นตัวตนเราแค่ไหนแล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้จริงๆ อันนี้ผมเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังทุกคนแล้วก็
ว้าว
นักดื่มนักเที่ยวทั้งหลายแหละนะครับว่าคุณจะสามารถเห็นตัวเองและเคารพตัวเองได้ถ้าในสิ่งที่คุณทำนั้นคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ค่ะ
โอ้โห
อืม
ซาบซึ้งมากนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเที่ยวจนถึงตีสี่นะคะเที่ยวอย่างมีคุณภาพคือรอให้พระมาบิณฑบาตซะก่อนนะคะใกล้สว่างแล้วค่อยกลับ
เหรอ ถูกค่ะ ไม่ต้องนอนกัน
ไปจอดรถอยู่หน้าออฟฟิศรอเช้าจะได้ขึ้นไปทำงาน
นั่น
อ๋อประหยัดนะ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยครับ
คะประหยัด ค่ะโอ้โหแล้วยังเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูเข้าใจทุกคนนะคะวันนี้คนที่กำลังวิ่งออกไปข้างนอกตลอดเวลาค่ะเรากำลังวิ่งหนีความรู้สึกภายในใจของตัวเองแต่เราไม่สามารถที่จะวิ่งหนีตัวเองได้ตลอดไปอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะลองกลับมาดูความรู้สึกลึกๆข้างในว่าอะไรที่มันขับเคลื่อนเราอยู่อะไรที่มันกดดันอะไรที่เราไม่ได้สะสางในชีวิตตัวเองหรือเวลาที่ถ้าวันนี้ใครถูกคนนินทาค่ะให้รู้ไปเลยว่าคนที่เขากำลังนินทาคุณน่ะเพราะว่าเขามีปัญหาบางอย่างที่ไม่ได้สะสางในชีวิตตัวเองเขาก็เลยมานินทาคนอื่น
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เหมือนเราก็จะเป็นถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้จัดการกับสิ่งต่างๆในชีวิตเราให้เป็นระเบียบเราจะไปสนใจเรื่องชาวบ้านไปพูดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องชาวบ้านไปแ
ค่ะ
ครับ
ก้ไขช่วยโลก
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้จักที่จะช่วยตัวเองก่อนเคยมี
ค่ะ
ใช่ครับ
คนนะเดินมาหาครูบอกว่าครูอ้อยครับผมเป็น NGO เนี่ยผมคิดว่าสังคมอะไรมันแย่ไปหมดผมอยากจะออกไปจัดการให้มันดีขึ้นครูคิดว่าไงครับเริ่มตรงไหนดีครูตอบว่าเริ่มที่จัดการชีวิตตัวเองก่อน <laughs> รับประกันเลยว่าหนึ่งคุณเป็นหนี้สองที่บ้านคุณไม่คุยกัน
เออ
ครับ
จริงนะคะโอ้ยค่ะ
เหรอคะ
ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างจริงที่ผมเห็นนะเพราะว่าผมทำงานในกลุ่มของจิตอาสาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นเลยว่ามีหลายคนที่เป็นลักษณะที่ครูอ้อยพูดคือ
อืมอืม
ออกไปทำงานนอกบ้านหมด
ค่ะ
แต่ว่าในบ้านไม่เคยดูแลแม่
เออ
ปล่อยให้แม่อยู่ในบ้านที่รกสกปรก
ค่ะ
เป็นหนี้ โดนยึดรถแต่ว่าก็ยังพยายามทำงานเพื่อสังคม
อืมอืม ค่ะ
คือพูดง่ายว่าหนีตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้เห็นตัวอย่างจริงที่มีอยู่จริงเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือเราอะทำเพื่อสังคมได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเราอะจะต้องสะสางสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
จัดระบบการเงินให้เรียบร้อยจัดความสัมพันธ์ให้เรียบร้อย
ค่ะ
จัดความรู้สึกตัวเองให้เรียบร้อยว่าโอเคเราอะเป็นใครเรากำลังรู้สึกอะไรกันแน่เราอยากมีชีวิตแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เป็นคนที่เหมือนไปยืนหน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วแล้วบอกว่า
อืม
ฉันไปที่ไหนก็ได้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไป
ค่ะ
land ที่ไหน
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะคะเราก็จะได้บัตรโดยสารที่พาชีวิตเราอะไปในจุดที่เราไม่ต้องการ
ไม่รู้ไปไหนใช่ค่ะ
ผลลัพธ์ที่อ้นได้ในวันนี้ค่ะเกิดจากการมีจิตใจที่มุ่งมั่น
ครับ
ค่ะ
เราอะค่ะจะต้อง train อบรมจิตใจฝึกใจของตัวเองนะคะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนชาวนาไขน้ำเข้านาช่างศรดัดลูกศร
ค่ะ
เราอ่ะก็จะต้องดัดอบรมบ่มนิสัยจิตใจของเราอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สกปรกไม่ว่าจะเป็นอบายมุขทางกายภาพหรือทางจิตใจอ่ะเราจะไม่คลุกคลีเลยไม่เสพติดสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นความคิดด้านลบเป็นความคิดที่ว่าเราทำไม่ได้เป็นความการพูดเรื่องราวด้านลบ
ค่ะ
เหล่านั้นนะคะเราจะต้องหลีกให้ไกลพระองค์ทรงตรัสนะคะมงคลชีวิตข้อที่1คือไม่คบคนพาลนะคะเราจะต้องคบบัณฑิตให้ตัวเราเองอะค่ะเป็นบัณฑิตฟังเรื่องราวที่ดีๆครุ่นคิดถึงสิ่งที่ดีๆไม่ดราม่าไม่เสพเรื่องราวด้านลบ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ทำให้ตัวเองอะคุ้นเคยกับอะไรที่สกปรก
ค่ะ
เพราะถ้าเมื่อไหร่ค่ะกายภาพเราอะคุ้นเคยกับสิ่งสกปรกจิตใจเราก็จะเสพความรู้สึกสกปรก
ค่ะ
เวลาที่คนเขาคอมเมนต์ว่ากันในโซเชียลมีเดียนะคะให้เราถอยออกมาเลยค่ะ
ค่ะ
ออกมาพูดเรื่องดีๆอ่านรับฟัง
ครับ
ค่ะ
รู้สึกเรื่องดีๆก็จะดึงดูด
เลือกรับเรื่องดี
สิ่งดีๆเข้ามาครูพูดเสมอค่ะว่าครูเป็นคนโชคดี
ค่ะ
อยู่ทุกที่ถูกเวลาหยิบอะไรขึ้นมาทำก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
กล่องทั้งผลตอบแทนอื่นๆแล้ววันนี้อ้นหรืออุ้ยหรือ
ค่ะ ค่ะ
ชาวเข็มทิศต่างๆที่เวียนกันมาเล่าเรื่องราวให้กับพวกเราอะค่ะก็แสดงให้พวกเราเห็นว่าเราอะสามารถทำให้ตัวเองอะเป็นคนโชคดีเท่าที่เราอนุญาตตัวเองให้เป็นเลยใช่ไหมคะอ้นใช่ไหมคะอุ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ทิ้งท้ายกันวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าจัดการกับความคิดของตัวเองจัดการกับเรื่องราวของตัวเองให้ดีเอาสิ่งดีๆเข้ามาในความคิดเราในจิตใจเราใช่ไหมคะครูคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณอ้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
มากๆ
อ้นมาก
มากครับ
เลยนะคะ
นะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณครูครับ
ขอให้อ้น ขอให้อ้นประสบความสำเร็จในการออกไปเปลี่ยนแปลงช่วยให้ประเทศนี้ดีขึ้น
ค่ะ
อ้นนะคะเป็นผู้ชายที่มีความมุ่งมั่น
ครับ
ค่ะ
นะคะว่าจะต้องสร้างให้ประเทศไทยของเราอ่ะมั่นคงแล้ววันนี้อ้นสร้างชีวิตของอ้นเองได้อย่างมั่นคงยอดเยี่ยมครูแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้อ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับครูขอบพระคุณคุณผู้ฟังและขอบคุณพี่อุ้ยด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะและวันนี้เรารวมทั้งครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะพบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ